คาชิวเลน่าเต้นรำคือท่าเต้นที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ในวงการตลกเกาหลี เป็นหนึ่งในท่าเต้นที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นตำนาน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันน่ะหรอ ตอนม.4 ตอนเข้าค่าย
ฮาเจ ได้ยินหรือเปล่า งานแสดงความสามารถรางวัลที่หนึ่งจะได้ไก่3ตัวเชียวละฮาเจหน้าของนายน่ะ จะต้องได้ที่หนึ่งแน่ๆ
คิดไปเองแล้วว่าฉันจะออกไปแสดงหรอ ใช่ดีจังที่ห้องเรามีนายอยู่ นายจะต้องออกมาแสดงใช่ไหมใช่ไหม และแล้ว มันก็เป็นแบบนั้นแหละ พูดเพิ่มอีกนิดหน่อยก็คือ ตอนนั้นมีคนอัพวิดีโอขึ้น YouTube #K-pop #คาชิวเลน่า #การแสดงในค่าย ตำนานการแสดงคาชิวเลน่า #เต้นเก่งมาก55 ยอดวิว 1,688,080 ครั้ง ยอดไลค์ 11,000 ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ฉันหลงรักการขึ้นเวที แต่ตอนนี้ไม่มีความสามารถอะไรแล้ว ดังนั้นสรุปก็คือ ท่าเต้นนี้ฉันมั่นใจว่าฉันเต้นได้ดีกว่าใคร แล้วก็ตั้งแต่แรกท่าที่ฉันเต้นได้มีแค่ท่านี้ ไม่ว่าจะเปิดเพลงอะไรก็เต้นได้แค่ท่านี้
เอาล่ะ ขอเพลงหน่อยค่ะ
ไมค์ที่มีจังหวะหนักและแน่นสนุกสนาน มี Impact แต่ไม่เกินไป หัวใจของท่าก็คือความน่ารักแบบประหลาดประหลาด และความเท่ที่ดิ้นไปดิ้นมาเหมือนปลาสดๆ ใช่ฉันตอนนี้เป็นไอดอล
โอ้ลายเต้นสุดยอดจริงๆ ว้าว ฉันน้ำตาจะไหลเลย เต้นได้ยังไงกันเนี่ย
ก็นะปฏิกิริยาต้องแบบนี้แหละ เพราะจังหวะเต้นกับจังหวะดนตรีไม่ต่างกันเลยสักนิด เด็กฝึกอนละอน มาแล้วสินะ ดูแล้วจังหวะผิดเป็นศิลปะเลยนะครับ จะเต้นเล่นๆหรอครับ ไม่ครับไม่ใช่แบบนั้นเลย พอมีท่าที่เตรียมมาแค่นี้ เลยจำเป็นต้องไม่สนใจจังหวะ แต่ใจมุ่งมั่นจริงๆนะ ระบบแจ้งเตือนด้วยผลของคุณสมบัติน่าสงสารตั้งแต่กำเนิดทำให้คุณดูน่าสงสารเหมือนลูกหมาตากฝน เอ๊ะแต่ควบคุมผลของคุณสมบัตินี้ไม่ได้หรอ บรรยากาศเปลี่ยนไปโดยที่ฉันไม่ได้ตั้งใจเลย
อันนี้คงเรียกว่าฟรีสไตล์ไม่ได้นะ ไม่ว่าเพลงอะไรจะมาก็ตั้งใจจะเต้นท่านี้ท่าเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ คิดไว้แล้ววงการบันเทิงในโลกนี้ต่างจากความเป็นจริงสินะ ถ้าทำงานในวงการบันเทิง ต้องรู้จักท่าเต้นนี้แน่นอน
คือว่านี่เป็นท่าที่คิดขึ้นมาเองหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่หรอคะงั้น
คริสต์มาสปีที่แล้ว นางเงือกที่เจอในฝันสอนให้นะครับ
คะ
ไม่ใช่ท่าที่ผมคิดเองไม่ใช่เด็ดขาดครับ ในฝันผมช่วยนางเงือกที่ถูกคลื่นซัดมาที่ชายหาดกับทะเล วันต่อมาเธอมาหาผมและสอนท่าเต้นนี้ให้ครับ นางเงือกไม่มีขาเนี่ยนะ นางเงือก หาง เต้น นั่นก็แน่นอนครับ ขอยืมมาจากแม่มดนะครับ <laughs> อยากปฏิเสธจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ อายท่าเต้นนี้มากเลยเหรอ จะว่ายังไงดีล่ะครับ อาจจะไม่สุภาพที่พูดแบบนี้ แต่ในเมื่อผมพูดเรื่องที่น่าเหลือเชื่อแบบนี้ต่อหน้ากล้องได้ แค่เต้นท่านั้นมันจะอายทำไมล่ะ นั่นสิ มันฟังดูไม่น่าเหลือเชื่อแต่กลับมีเหตุผลแฮะ ดูเหมือนเขาจะฉลาดมากเลยนะ ใช่รู้จักขายตัวเองเป็นด้วย ชมกันเกินไปแล้วสำหรับคนที่มีค่าความฉลาดแค่ 11 งั้นเด็กฝึกอนละวนคิดว่าจะได้อยู่กับ mentor คนไหนครับ ผมหวังว่าจะได้อยู่กับอาจารย์มกศิลปินที่ผมเคารพครับ เรื่องมกเฮซองที่เด็กฝึกทุกคนกลัวที่สุด ทุกคนดูเหมือนจะคิดว่าไม่น่าเชื่อ แต่ฉันเห็นระดับความชอบของมกฮาซองเพิ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อกี้ ระบบแจ้งเตือนมกฮาซองสนใจคุณ ระดับความชอบบวก1ระดับความชอบปัจจุบันบวก1ไม่เลยไม่กลัวสักนิดเดียว แม้แต่ตอนน้ำตาแพ็กก็ไม่กลัว ฉันกำลังหวังความสัมพันธ์ศิษย์กับอาจารย์ ที่ภายนอกดูดุแต่ภายในอ่อนโยน อาจารย์เท่จังครับ เอาล่ะทุกคน เราจะประชุมกันก่อน แล้วค่อยประกาศ mentor ของเด็กฝึกโอลาอนนะคะ แต่จะให้ไปอยู่กับรุ่นพี่เฮซอก พื้นฐานก็ดูมีแต่ก็ไม่มี ดูมีสตาร์แต่ค่อนข้าง สุขภาพจิตดูแข็งแรงดีนะคะ โอเคค่ะงั้น เด็กฝึกโอนลาอน ตามที่หวังไว้จะได้รับการสอนจาก mentor มกฮาซองค่ะ เด็กฝึกโอนลาอน mentor มกฮาซอง ขอบคุณครับ เอะแต่ทำไมต้องรุ่นพี่เฮซองด้วยล่ะไม่กลัวหรอ ครับก็เพราะว่าเป็น role model ของผมนะครับ ระบบแจ้งเตือน เจน่าเอ็นดูรุ่นน้องที่กล้าหาญระดับความชอบบวก2ระดับความชอบปัจจุบันบวก12 mentor เฮซอกสนใจคุณ ระดับความชอบบวก0ระดับความชอบปัจจุบันบวก1พี่ครับระดับความนิยมน้อยไปแล้ว หรือว่ารู้จักแต่จำนวนทศนิยมครับ หลังจากนั้นลงจากเวทีแล้ว ติดสติกเกอร์ตัว M สัญลักษณ์ของมกเฮซอกบนป้ายชื่อ ต่อมาพนักงานพาฉันมาที่นี่ บอกว่าถึงคิวสัมภาษณ์
เป็นคิวสัมภาษณ์ง่ายๆไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ
เข้าใจแล้วครับ สวัสดีครับเด็กฝึกอุนละอุนใช่ไหมครับ การแสดงของเด็กฝึกโอฮเยจินที่แสดงก่อนหน้าเป็นยังไงบ้างครับ เขาแสดงเก่งมากครับ รู้สึกเลยว่าเป็นเด็กฝึกที่พร้อมแล้ว พูดผิดตรงนี้ครั้งเดียว ก็โดนตัดต่อจนพังได้นะ ไม่คิดจะช่วยเลยด้วย ทั้งสองคนรู้จักกันมาก่อนหรอครับ ครับ ก็พอรู้จักกันมาระดับความชอบถึงได้เป็นแบบนั้นสินะ แต่คิดว่าจะแก้ไขยังไงก็ปวดหัวแล้ว งั้นคิดว่าโอฮเยจินเป็นคู่แข่งหรือเปล่าครับ ฮ่าฮ่าเรียกว่าเป็นคู่แข่งได้หรอครับ ผมยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นคู่แข่งของเขาหรอกครับ จะจับคู่ไปทำไมเนี่ย เอไม่ได้ครับไม่ได้เป็นความลับครับ งั้นบอกได้ไหมครับ ว่าโอฮเยจินพูดยังไงบ้าง เอาล่ะงั้นขอจบการสัมภาษณ์แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ รอสักครู่นะครับ พอเวทมิวสิกแสดงเสร็จ ค่อยกลับมานั่งที่นี่ได้เลยครับ ครับ ขอบคุณครับ ทำยังไงดี ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโอฮเยจินเลยอึดอัดจัง แล้วดันต้องอยู่สองคนแบบนี้อีก ไอ้นี่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ดูเหมือนมีอะไรจะพูดกับฉัน แต่ก็ไม่กล้าถามว่ามีอะไร คุณโอนละโอนครับ คุณโอนละโอนเจ๋งมากเลยครับ คนคนนี้เข้ากับทุกคนเก่งจัง เป็นพี่ใช่ไหมครับ พูดสบายๆได้เลย งั้นนายเรียกพี่ได้เลย อ๋อเด็กฝึกคนต่อไปขึ้นมาแล้วครับ ดูมีเอกลักษณ์ดีนะอยากรู้การแสดงจัง สวัสดีครับบัตโอยอน จากซิดเอนเตอร์เทนเมนต์ซอนมูครับ ฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากตัวด้วยนะครับ
บัตโยฮันซอนมุกกะยองงั้นหรอ ดูแค่แวบเดียวก็รู้แล้วว่า ไม่ใช่แค่ตัวประกอบธรรมดาแน่ๆ ฉันที่เห็นหน้าตัวเองมาทั้งชีวิต จนมาตรฐานสูงยังต้องยอมรับว่าหล่อมากหล่อจริงๆ ผมสีน้ำตาลอ่อนตาจมูกกลมๆ หน้าละมุนเหมือนกวางน้อย บัตโยฮัน รอยยิ้มอ่อนโยนและความน่ารักหนึ่งช็อตจะทำให้แฟนๆตกหลุมรัก ส่วนซองมุกยองที่มีหน้าตาคมเข้ม และกรามชัดเหมือนรูปปั้น ด้วยหน้าตาที่ดูแล้วเหมือนชาวต่างชาติ จะดึงดูดสายตาผู้คนได้ทันที ใช่แล้วที่บอกว่าถ่ายออกมาดีควรพูดกับพวกหล่อๆแบบนี้สิ ถ้าดูตัวจริงฉันก็หล่อเหมือนพระเอกการ์ตูนผู้หญิงเชียวนะ น่าอายชะมัด เอาหน้าฉันคืนมา โยฮันนี่นอกจากจะได้คะแนนเต็มในการสอบมหาลัยเมื่อ 2 ปีก่อน ยังเข้าคณะมหาลัยบริหารเอสด้วยคะแนนอันดับหนึ่งด้วยสินะครับ คะแนนเต็มมหาลัยเอสหรอ แล้วทำไมคนแบบนั้นถึงมาที่นี่ล่ะ
แต่ว่าระยะเวลาเป็นเด็กฝึกแค่ประมาณ 2 เดือน เป็นเวลาที่สั้นมากที่จะบอกว่าได้เรียนรู้อะไรมาค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจเป็นไอดอลตอนอายุ 21 ปีล่ะคะ มีเหตุผลพิเศษอะไรไหมคะ
เรื่องการทำตามความฝันนะครับ ผมคิดว่าไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุนะครับ ว้าวคนนี้ดูใจเย็นจริงๆ เหมือนมาสัมภาษณ์เข้ามหาลัยเลย ใจเย็นก็จริงแต่คงเป็นเพราะหน้าตาด้วยแหละ กรรมการดูจะพอใจนะ
งั้นเชิญแสดงการแสดงที่เตรียมมาเลยค่ะ
ขอเพลงด้วยครับ แสดงเสียงแรปที่มีเนื้อเพลงชัดเจนด้วยเสียงต่ำทรงพลัง และการเต้นที่มีพลังจึงได้เข้ากลุ่มของ mentor จูอู บัตโยฮยอนทำได้ดีมากกว่าสำหรับการเป็นเด็กฝึกแค่ 2 เดือน และยังขาดพื้นฐานเลยได้เข้ากลุ่มมกเฮซอก เดี๋ยวนะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถกระแสหน้าตาถ้าสู้ไม่ได้ก็จบ แต่พวกนั้นมีทั้งสองอย่างเลยนี่หว่า ไม่นะเรื่องราวของฉัน ไม่นะไม่นะ
เอาล่ะค่ะเด็กฝึกทุกคน ตอนนี้เพิ่งจบการประเมินจาก mentor ทุกคนคงเหนื่อยกันมาก ขอบคุณนะคะ ผลการประเมินกลุ่มจีฮี 9 คน กลุ่มซูยอง 19 คน กลุ่มชางยอน 21 คน กลุ่มจูอู 19 คน และกลุ่มสุดท้าย กลุ่มเฮซอก 32 คนค่ะ กลุ่มจีฮีกับกลุ่มเฮซอกจำนวนต่างกันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
เหตุผลที่แบ่งกลุ่มตาม mentor แบบนี้ เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้และพัฒนาจุดที่ยังขาดอย่างเข้มข้น ระหว่างอยู่หอพักทำให้ mentor เหนื่อยให้เต็มที่เลยนะคะ ครับ งั้นต่อไปเลย ขอประกาศเพลงประจำพี่โยฮาซีซั่น3ค่ะ ซีซั่น1 VS ซีซั่น2 U Star ที่ได้สร้างกระแสไปทั่ว เพลงประจำซีซั่น3คือเพลง Heart Attack ค่ะ ดูวิดีโอกันเลยไหมคะ จ้องที่หัวใจเธอ Heart อะทิกแททิกแทแท็ก Heart อะทิกแททิกแทแท็ก Heart อะทิกแททิกแทแท็กทำนองสดใสและร้อนแรงติดหูมาก น่าจะฮิตแน่ๆ แต่มีปัญหาคือ ท่อนไฮไลท์สูงมากจะต้องเปลี่ยนเสียง และท่าเต้นที่ซับซ้อนจนอยากด่า ฉันจะทำได้จริงเหรอ เด็กฝึกกลุ่มมุกเฮซอก พวกเราต้องทำแบบนั้นเหรอ จะทำได้ยังไง ดูเหมือนไม่ได้มีฉันแค่คนเดียวที่คิดว่ากำลังแย่ ระบบแจ้งเตือนท่าเต้น Heart Attack ต้องการจดจำหรือไม่ ใช่หรือไม่ ต้องใช้ตอนนี้แหละพลังแฝง ใช่ ระบบแจ้งเตือนขาดความฉลาดและปัญญาที่จำเป็นในการจดจำท่าเต้น ถ้ารู้ว่าความสามารถไม่พอแล้วจะถามเพื่อล้อเล่นหรือไง เฮ้ยอยากตายเหรอ ระบบแจ้งเตือนสามารถใช้โชคพยายามจดจำแม้เป็นไปไม่ได้ จะยกเว้นบทลงโทษถ้าหากล้มเหลวสำหรับครั้งแรกเท่านั้นเฮ้ยขอถอนคำพูดเมื่อกี้แล้วกันถ้าเต้น Heart Attack ต้องการจะพยายามจดจำหรือไม่ ใช่หรือไม่ ยกเว้นบทลงโทษด้วย จะไม่ทำได้ยังไง ไม่ทำก็โง่สิ ถ้าเต้น Heart Attack การพยายามจดจำล้มเหลวโชค-1ก็แน่ล่ะ ไม่ได้หวังอะไรกับเกมกากๆนี่อยู่แล้ว แต่เห็นว่ายกเว้นบทลงโทษแต่หักโชค หมายความว่าปกตินอกจากหักโชคแล้วยังมีบทลงโทษอื่นอีกเหรอ พอคิดดูดีๆนี่มันโจรชัดๆเลยนี่หว่า ถ้าเต้น Heart Attack สามารถพยายามจดจำได้อีกหนึ่งครั้ง ถ้าเต้น Heart Attack ต้องการพยายามจดจำหรือไม่ งั้นฟังคำอธิบายให้จบก่อนดีกว่า จะได้ไม่ผิดพลาดอีก ทุกคนจะได้แสดงบนเวที M Stage ค่ะ แต่หากไม่มีความสามารถขั้นพื้นฐาน ก็จะไม่สามารถขึ้นเวทีนี้ได้ค่ะ ใน 3 วันข้างหน้า พวกคุณจะได้ฝึกซ้อมเพลงนี้ โดยมี mentor คอยช่วย แล้วจะได้รับการประเมินเป็นเกรด A B C D และ F หากถูกตัดสินว่าไม่มีคุณสมบัติพอจะได้ขึ้นเวทีจะได้เกรด F แต่ต้องทำหน้าที่เป็นแดนเซอร์อยู่ใต้เวที โปรดจำไว้ด้วยนะคะ หมายความว่าเกรด F จะไม่ได้ขึ้นเวทีสินะ แต่ถ้าการประเมินแค่เพลงเดียว ไม่ได้ใช้ความสามารถทั้งหมด ฉันที่มีระบบคอยช่วยเหลือก็ไม่เสียเปรียบ ลุยกันเลยจดจำท่าเต้น ระบบแจ้งเตือน Critical พยายามจดจำท่าเต้นสำเร็จ ว้าวสำเร็จจริงด้วย รายการท่าเต้น คาชิวเลน่าเต้นลำ 91.65% Heart Attack 0.1% ถึงจะได้แค่ 0.1 แต่ก็ยังดีที่จดจำท่าเต้นได้ ช่วงพักเด็กฝึกแต่ละคนจะได้รับเสื้อ กลุ่มจีฮีสีแดง กลุ่มซูยอนสีฟ้าและอื่นๆ กลุ่มเฮซอกสีเหลืองยังกับลูกเจี๊ยบ ทุกคนไม่มีเวลาพักซ้อมกันอย่างหนัก กลุ่มฮันฮีจีเก่งกันทุกคน ส่วนกลุ่มเฮซอกของเรา ใช่ ฉันที่จดจำได้ยังยาก แล้วพวกนายจะขนาดไหน ท่าเต้นนี้ยากกว่าที่คิด ในหัวมีท่าแล้วแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง กับสภาพร่างกายอ่อนแอแบบนี้คงหมดแรงก่อนจะเต้นจบ ท่าเต้นน่ะ ดูเหมือนคุณจะจำได้หมดแล้วสินะครับ จำได้หมดแล้วหรอครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ครับ ตั้งแต่เมื่อกี้ ดูเหมือนคุณจะเต้นตามจังหวะไม่พลาดเลยจำได้หมดแล้วใช่ไหมครับ ก็ใช่ครับ แต่ว่ามันยากมากเลยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ว้าวสุดยอดมากจำได้เร็วขนาดนี้อัจฉริยะชัดๆ ไม่ใช่อัจฉริยะหรอก แค่ฉันเป็นผู้เล่นธรรมดาที่โชคดีนะครับ พวกคุณเป็น NPC และที่นี่คือในเกมครับ เดี๋ยวจะมีการเลือกหัวหน้ากลุ่ม คุณน่าจะเหมาะที่จะลงสมัครนะครับ ไว้ใจผมดูแลอนาคตของกลุ่มจะไม่เป็นอะไรหรอกครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมคนพวกนี้ถึงไม่พูดออกมาว่าไม่เอาล่ะ พวกนายไม่ไว้ใจพี่หรอ ถึงผมจะดูผอมแห้งไม่มีกล้าม เสียงกรีดร้องเงียบๆ แต่ในชีวิตจริงผมผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วนะ รู้หรือเปล่า เดี๋ยวนะทหาร หรือว่าถ้าออกจากที่นี่ไม่ได้ ฉันก็ต้องไปเป็นทหารอีก ไม่ได้จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ ชื่อเกมคือ Pick Your Heart เงื่อนไขก็ต้องเดบิวต์ต้องเดบิวต์ให้ได้ ถึงจะต้องห้อยโหนก็ตาม นกฟีนิกซ์ก็จะเดบิวต์ให้ได้ ระบบแจ้งเตือนมีความมั่นใจแก่งกล้ากว่าใครในที่นี้ความมั่นใจบวก5มาพยายามกันเถอะครับ มาเดบิวต์กันเถอะ จู่ๆเลยเหรอ คุณยูฮันครับ เพื่อนคนนี้สายตาดูแปลกๆไปนะ กลุ่มอาจารย์มกสู้ สู้ ทำไมคุณฮันถึงเป็นไปด้วยล่ะ ทุกคนตะโกนเราทำได้ เราทำได้ เอาเถอะช่างมัน เราทำได้ ระบบแจ้งเตือน สร้างกลุ่มเฮอร์ซอก หัวหน้ากลุ่มชั่วคราวอนลาอน กลุ่มเฮอร์ซอกได้รับแรงบันดาลใจจากความมุ่งมั่นของคุณ สมาชิกได้รับ buff สุ่ม พลังกายบวก10ความฉลาดบวก10ความมุ่งมั่นบวก10เป็นเวลา1ชั่วโมง เป้าหมายกลุ่มเฮซอก
จู่ๆก็รู้สึกว่ามีแรงขึ้นมา คิดว่าทำได้แล้วล่ะ ฉันก็รู้สึกคุ้นเคยกับท่าเต้น เท่ากับรอยยิ้มอาจารย์มกแล้ว
นั่นมันก็เหมือนกับบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ใช่หรอ